ตำนานทีมชาติไทย ธชตวัน ศรีปาน
โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่
โอกาสมาถึงแล้วทำประตูได้ สามารถยิงประตูได้ ได้โอกาสแล้วทำประตูได้ ผ่านตัวประกบไปแล้ว ได้โอกาสแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมกับเพื่อน หยุดดีมาก คว้าไว้ได้ ผู้รักษาประตูมาคว้าทำไม่ได้
โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะฮะ
โอ้โห ยิงลูกนี้ เขาได้ลองยิงอีกแล้ว เล่นได้ดี โอกาสมาถึงแล้ว